และนี่คือ GAREN PRO หรือ Redragon K656 Pro นั่นเอง คีย์บอร์ดตัวใหม่จากทาง Redragon ที่คนกำลังตามหากันอยู่ตอนนี้ ในกล่องก็จะมีคู่มือ สายชาร์จ Type C ตัวดึง keycap และสวิตช์และสวิตช์สำรอง ขนาด 90% สวิตช์เป็น Purple Switch แบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์ ฐานโปร่งแสงแบบ Half Blue พร้อมปุ่มยางกันลื่นถึง 6 จุด เจ้าตัวนี้สามารถปรับระดับความสูงได้ถึง 2 ระดับ เป็นแบบ 3 โหมด รองรับบลูทูธ 3.0 5.0 Wireless และเสียบสายเล่นก็ได้เลย บลูทูธยังสามารถเชื่อมต่อได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกันด้วยนะ ตรงมุมบนซ้ายมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ รองรับระบบปฏิบัติการ OS สลับโหมดเพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชัน A แสงไฟ RGB ปรับได้ 21 โหมด ปรับความสว่างได้ถึง 4 ระดับ เหมาะสำหรับสายเล่นเกมและทำงานมากๆ และยังมีซอฟต์แวร์ให้เข้าไปปรับโหมด sync เพลงด้วยนะ ให้ไฟสามารถเล่นตามทำนองเพลง ซอฟต์แวร์ยังสามารถปรับมาโคร คีย์ลัด และสลับโหมดได้ด้วย ลองมาฟังเสียง Purple Switch ของคีย์บอร์ดตัวนี้กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันนะ รบกวนกด Subscribe ไลค์ แชร์ หรืออยากดูตัวไหนอีก คอมเมนต์มาได้เลย